นี้สู่ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง เสียงตบมือให้หน่อยครับ พบกับ ดาวร้ายหนึ่งอินเตอร์ จากจังหวัดลพบุรีครับพี่น้อง เป็นลูกศิษย์ของมณีแดง ที่เดินทางมาทำการแสดงเพื่อส่งดวงวิญญาณอาจารย์
ว่าออกมาโชว์ลวดลาย ดาวร้ายน่าทึ่ง ฉากนี้ ไอ้หนึ่ง ดาวร้าย เออ ว่าออกมาโชว์ลวดลายดาวร้ายน่าทึ่งฉากนี้ไอ้หนึ่งดาวร้าย ลาลิเกทุกโลงก็ต้องมีโกงทุกรายเอาลิเกทุกโลงก็ต้องมีโกงทุกรายยกมือวันวายกันละเนออาแม่ข้าวมนุนหุ่นนี่ก็ไม่น่ามองกาบพี่กาบน้องอาทินี ไอ้หนึ่งจะดำแต่มันก็มีดีเอาไอ้หนึ่งจะดำแต่มันก็มีดีโปรดฟังว่าจีนำเสนอโปรดฟังว่าจีนำเสนอ เล่นเป็นสไตล์ว่าดาวร้ายตัวตึงเล่นเป็นสไตล์ว่าดาวร้ายตัวตึง ขอเสียงหน่อยน้องๆ นี่แหละไอ้หนึ่งอินเตอร์อินเตอร์
ดาวร้ายหนึ่งอินเตอร์ครับพี่น้องนี่
หวานเจี๊ยบหน่อยเอวมาหน่อย รู้ตัวว่าไม่สวยก็อย่ามองเดี๋ยวพวกเธอจะท้องกันแบบไม่รู้ตัว ข้าพเจ้าเองรูปงามนามเพาะหมื่นผาดจ้ะ ไอ้หมื่นผาดคนเนี้ย รับใช้องค์ราชา อะไรกันล่ะเฮ้ย รับใช้องค์ราชาแอบรักอย่าว่าแอบเลยหลงรักเลยดีกว่า องค์หญิงศรีสุภักดิ์ องค์หญิงศรีสุภักดิ์เนี่ยน่ารักแม่ และวันนี้ได้เวลาแล้วขึ้นเฝ้าองค์ราชาอยากจะไปเห็นหน้าองค์หญิงศรีสุภักดิ์เต็มทนแล้วรักก็โกงละไม่รักละก็โกงละไม่ได้นอกเรือนอกโรงสามอะไรสาวไม่เลก็ไม่เป็นอะไรหนึ่งคนนี้อยากจะมีแม่ไม้ รักก็โกงไม่รักก็โกง เอาว่าโกงว่าหน้าเงาหน้างออาลูกไม่รอใช่ไหมคุณพี่ว่าตัวโกงมันหน้าเงาหน้างออาลูกไม่รอใช่ไหมคุณพี่หน้าโหลงไอ้หนึ่งมันโกงอย่างนี้หน้าโหลงไอ้หนึ่งมันโกงอย่างนี้ตบมือสักที ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะขอบพระคุณ แล้วเจอกันความโกงของหนึ่งคืนนี้